บรรยากาศลัดเลาะนำป่านำดงมาพี่น้องจ๋า มาจั่งใดจั่งมาโผล่ออกนี่จ้ะ งามงามบรรยากาศสองข้างทางเบิ่งติล่ะ เทิงดอกไม้เทิงอั่นสีท้องฟ้าเทิงสีน้ำทะเลจ้ะ แต่ว่าถนนหนทางเป็นตาย้านแรงพี่น้องจ๋า อันนั่งข้างๆคนขับก็เหยียบเบรกซอยเพิ่นเด้พี่น้องจ๋า จุดหมายปลายทางก็พู้นล่ะจ้ะ ริมทะเลทางหน้าพู้นพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ เบิ่งติล่ะ เป็นหน้าผาชันลงไปพู้นข้างล่างพู้นมองลงไปเป็นลักษณะคล้ายๆโบสถ์นี่ล่ะจ้ะ แล้วก็สิมีคล้ายๆบ้านคนอยู่ข้างล่างนี่จ้ะพี่น้อง พู้นน่ะ ลัดป่าลัดเขามา ไปจ้ะพี่น้องเดินทางกันต่อจ้ะ ทางก็แคบแคบพี่น้องจ๋าขับได้คันเดียวนั่นล่ะ ถ้ามีรถสวนก็คือสิเป็นหลบกันยากอยู่จ้ะ เบิ่งติล่ะอีกข้างหนึ่งก็เป็นหน้าผาลงไปทะเลพู้นจ้ะ ข้างหนึ่งก็เป็นภูเขา ไปจ้ะพี่น้อง ว่าสิบ่ถ่ายก็ออนซอนถนนหนทางเพิ่นบรรยากาศเพิ่น บู๊ยเบิ่งพี่น้องจ๋าพู้นน่ะ หมู่เป็นหมู่เจ้าสิเหยียบเบรกนำข้อยบ่พู้นน่ะ ข้อยละเหยียบเบรกแทนเพิ่นอยู่จ้ะ แต่ละมื้อแต่ละวันการเดินทางก็สิ adventure คักล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า ผจญภัยคักจ้ะ หมุนป่าหมุนดงมา แต่ก็คุ้มค่าพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วก็ความสวยความงามเพิ่นเนาะ บ่ได้มีโอกาสได้มาเห็นเด้อได้มาแล้วก็มาให้มันทั่วมันถึงล่ะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็อากาศดีดีจ้ะขับรถลงมา อั่น ลัดเลาะมาเรื่อยๆจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ละมื้อบ่ค่อยมีจุดหมายปลายทางดอกขับไปบ่อนใดเห็นบ่อนใดสวยบ่อนใดงามก็จอดจ้ะ แวะไปเรื่อยค่ำพู้นล่ะจั่งเข้าบ้านเข้าเรือนตามประสาเฒ่าสองเฒ่า คนมักเลาะเนาะ ทะเลบ่อนนี้อยู่โซนอั่นทางเหนือของเกาะครีตประเทศกรีซเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่งบรรยากาศเพิ่นพู้นแหนมไปก็คล้ายๆบ้านคนนี่ล่ะจ้ะพี่น้องนี่ ก็สิมีซากสิ่งปลูกสร้างตั้งแต่สมัยโบร่ำโบราณเพิ่นพู้นล่ะจ้ะนี่เก่าเก่าโทรมๆ มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องจ๋า
อุ้ย ลัดป่าลัดดงมาจั่งใด ไต่มานำเขาพู้นล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า ก็ลงมาฮอดนี่จ้ะ นี่มาเห็นฝูงแพะฝูงแกะเพิ่น เลี้ยงปล่อยอิสระไปนำป่านำเขา บ่มีคนดูแลดอกจ้ะนี่บ่มีคนเฝ้า นี่ก็เป็นบรรยากาศริมทะเลจ้ะ โอ้ ออนซอน สะอาดสะอาด แถวนี้บ่ค่อยมีคนอยู่จ้ะ บ่ได้เป็นชุมชน พู้น น้ำใสดีดีจ้ะ แต่ว่าบ่ได้เป็นชายหาดเป็นก้อนหินจ้ะ
พู้นบรรยากาศ ริมทะเลจ้ะ ทะเลบ่นี้บ่ได้มีชายหาดพี่น้องจ๋าเบิ่งสิให้เบิ่ง
นั่น ทางลงทะเลเพิ่น มีแต่ก้อนหินก้อนใหญ่ๆจ้ะ บ่มีบ่มีคนอาศัยอยู่นี่ดอกพี่น้องจ๋าว่าบ่มีก็สิบาพู้นบ้านหลังพู้นก็สิเป็นคล้ายๆฟาร์มล่ะจ้ะบ่แม่นบ้านพักดอก เป็นคล้ายๆฟาร์มเพราะว่ายายจื๋วนั่นเห็นเพิ่นมีอั่นแพะมีแกะเลี้ยงปล่อยอยู่นำภูเขานี่ล่ะจ้ะนี่เพิ่นก็อาศัยอยู่แถวนี้เนาะเงียบดีดีบ่มีคนเลยจ้ะทะเลบ่นี่อยู่ทางตอนเหนือของเกาะครีตประเทศกรีซเด้อจ้ะเบิ่งบรรยากาศ มาย่างหาหอยจ้ะพี่น้อง หาหอยทะเล หาไปหยังวะติบ่ได้หากินเด้อพี่น้องจ๋าบ่หวนกินได้บ่หอยอันนี้บ่ฮู้จักจ้ะสิหาไปไว้เป็นเหยื่อตกปลาเพ่เนี่ย ไปจ้ะพี่น้องมางมหอยนำกันจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่หน่วยหนึ่งอุ้ยมีนัวมีโตอยู่เด้อมันแล่นเข้าไปบางนึงหั่นไปจ้ะพี่น้องจ๋าหอยเพิ่นหน่วยใหญ่ๆใส่ล่ะคือบ่หอยจูบบ้านเฮาแฮงหั่นน่ะข่อยก็สิมื่นพี่น้องเอ้ยค่าตั้งแต่ถ่ายวิดีโอเนี่ยหอยเต็มเลยนั่นหน่วยใหญ่ๆจ้ะเพิ่นตายเราไปให้จิ๋วค้ำบางคิงกันนะอ๋อบ่ตายเด้อพี่น้องจ้าบ่ตายเด้อนั่นนั่นน้ำลดนี่จากเพิ่นจ้ะนี่นี่มาหาเก็บบักของโอ้ยตื่นหาสูงนี่นะน้ำลดนี่จากมันวางไว้ก่อนนี่หน่วยหนึ่งอุ้ยตัวบักใหญ่นะพุ่นเอาน้ำใส่เพิ่นก่อนเด้อเพิ่นสิตายเออนั่นพูดอ่ะได้หลายอยู่นี่นี่พี่น้องจ๋านี่หาเบิ่งเอาน้ำซอกหินนั่นเนี่ยน้ำทะเลเพิ่นซัดซอเข้ามาหินมันกันหอยมันก็อยู่น้ำซอกนี่ล่ะจ้ะนี่โอ้ยเราถือว่าผิดพุ่นลี่อยู่พุ่นสองหน่วยพุ่นน้ำลดนี่จากมันอุ้ยหน่วยบักใหญ่หนึ่งพูดอ่ะพี่ดีดีพุ่นหลายอยู่จ้ะพี่น้องซ้ำนี่ก็พอแล้วนี่เนี่ยไปเป็นเนี่ยตกปลาจ้ะบ่ได้เอาไปต้มไปแกงหยังดอกเด้อบ่ได้ไปกินเด้อจ้ะบ่ฮู้ว่ากินได้บ่บ่เคยกินจ้ะ